แปลงเดียวเท่านั้น และแปลงสุดท้ายในโครงการนี้ ราคาถูกๆ หนึ่งร้อย ตารางวาขายเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเอง ที่ดินบรรยากาศดีร่มรื่นต้นไม้ใหญ่เยอะมากๆเลย ที่นี่คือตำบลโคกกรวด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะเป็นช่องที่ขายราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลย ช่องเราไม่มีการบวกราคาหรือว่าเทิร์นราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนคะทุกคนค่ะอยากได้มาที่ดินราคาถูกๆ มีเพียงแปลงเดียว และแปลงสุดท้าย บรรยากาศดีร่มรื่นตามที่ทุกคนเห็นด้านหลังเลยเห็นไหม เงียบสงบมีเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลัง ไฟฟ้าชั่วคราวเข้ามาเร็วๆนี้ เนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวารูปแปลงสวยมากมองเห็นวิวเขานู่นเทือกเขาใหญ่ ไม่รู้เห็นไหมนะคะ สมมุติว่าเห็นไปก่อน สมมุติว่าเห็นไปก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูตัวจริง ที่ดินจริงลงพื้นที่ดูแบบว่าเห็นกับตาจะจะเขาลูกบะเริ่มบะเทิมเลย ที่นี่คือตำบลโคกกรวด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินทั้งหมดจริงๆแล้วตรงนี้มีอยู่ประมาณสิบแปลงนะคะ แต่ว่าด้วยนะคะลูกค้าที่ซื้อไปหมดแล้วนะคะ แปลงนี้ก็ซื้อไปแล้วแต่ว่าลูกค้าอยากจะขายต่อเพื่อนะคะนำเงินไปใช้เพราะว่ามีความจำเป็นนะคะ ซื้อมาราคาไหนก็ขายราคานั้น ก็คือราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเอง ร้อยตารางวานะคะ
Wow.
ราคานี้จริงๆแล้วขาดทุนนะ ขาดทุนตรงไหนรู้ป่ะ หนึ่งค่าในหน้า สองค่าโอนภาษี แต่ก็ยอมค่ะ ยอมขาดทุน ก็อยากได้ราคาที่ขายอยู่ก่อนหน้านี้นะคะ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ร้อยตารางวา ทุกคนรีบมาดู รีบมาจับ รีบมาจอง รีบมาเป็นเจ้าของนี่เลย ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่ถือว่า อยู่ในชุมชนนะคะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ตรงนี้บรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบนะคะ ท่ามกลางธรรมชาติเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวา ลักษณะรูปแปลงคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างติดถนนประมาณนะคะ สิบเอ็ด เมตร ความลึกจากด้านหน้ามาถึงท้ายแปลงโดยประมาณ สามสิบห้า เมตรนะคะ รวมแล้วจะได้หนึ่งร้อยตารางวานะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยนะคะ ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินที่เราสามารถที่จะสร้างเป็นที่พักอาศัย หรือจะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรก็เหมาะมากๆเลย ที่ดินจังหวัดนครนายกนะคะ ทุกคนตอนนี้ราคาแพงขึ้นแพงขึ้นทุกวันทุกเดือนเลยนะคะ ตรงนี้หนึ่งร้อยตารางวาราคาไม่แพงนะ เฉลี่ยออกมาก็ตกตารางวาและเพียงแค่ สองพัน สี่ร้อย เก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่เรารวมค่าโอนรวมภาษีรวมทุกอย่างแล้วพูดง่ายๆว่าจ่ายเพียงราคาเดียวจบๆกันไปเลยนะคะ ที่นี่คือตำบลโคกกรวดนะอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกมีเพื่อนบ้าน ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ บรรยากาศตรงนี้ดีมากล้อมไปด้วยต้นไม้ที่ปลูกอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ดั้งเดิมเมื่อตั้งแต่สมัยก่อนประมาณ สองสาม ศตวรรษแล้วนะคะ นั่นก็คือต้นไม้ที่เราเห็นอยู่ในพื้นที่เป็นต้นกันเกรานะคะ กันเกราเนี่ยมีดอกหอมมากๆเลยนะ เป็นสีทองๆด้วยเนี่ย ในพื้นที่ของเราหนึ่งร้อยตารางวาเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสองต้น แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะทำประโยชน์ได้หลายอย่าง อย่างที่โอบอกเราจะซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้จะซื้อไว้อยู่อาศัยก็ได้โฉนดคุดแดง ด้านท้ายแปลงจะมีช่องระบายน้ำหรือว่าร่องระบายน้ำนะคะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าพาทุกคนนะคะ มาชมลักษณะของที่ดินแปลงนี้กันก่อนตอนนี้นะคะเจ้าของต้องการขายด่วนมากๆเลย ในราคาหนึ่งร้อยตารางวา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทไปดูกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือถนนสาธารณประโยชน์ด้านหน้านะคะ ซึ่งใครที่อยากอยู่ธรรมชาติต้องแปลงนี้เลยนะ เพราะว่าร่มรื่นบรรยากาศดีต้นไม้เยอะมากๆเลย ถนนจะกว้างตรงนี้นะคะหกเมตร เจ้าของนะคะเจ้าของที่ดินโครงการนี้เขาจะเทนะคะ หินคลุกให้ ตอนนี้ยังไม่ได้เทเพราะว่าหลายแปลงนะคะ จะมีการถมดินขุดบ่อหรือว่าจะทำพัฒนาประโยชน์ต่างๆ ก็เลยยังไม่ได้ทำแต่ว่าเห็นบอกว่าเร็วๆนี้คงจะทำแล้วนะคะนี่ พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ประมาณ สี่ไร่ห้าไร่ แบ่งเป็นประมาณสิบแปลง แต่ว่าตอนนี้ที่เราขายคือแปลงเดียวนะคะ แปลงเดียวแล้วก็แปลงสุดท้ายเลยนี่ ตรงนี้เลยค่ะ แปลงที่เก้าอยู่ในตำแหน่งแปลงที่เก้าหน้ากว้างติดถนนนะคะ ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เมตร น้ำประปาอยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน นี่คือหลักหมุดนะคะ นี่คือท่อประปาค่ะ นี่ ตรงไป สิบเอ็ดถึงสิบสอง เมตร ความลึกจากตรงนี้ไปถึงท้ายแปลง ประมาณ สามสิบห้า เมตร ต้นกังเกาอยู่ในที่ของเราใช้ประโยชน์ ใช้ร่มเงาหรือจะตัดทำอย่างอื่นก็ได้ อันนี้คือกังเกาสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดเลยนะคะนี่ ต้นนี้สวยมากเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ โค้งมาอยู่หน้าบ้านเราแบบนี้ บรรยากาศสุดฟินเลยนะทุกคน นี่เลย ใครอยากได้ที่ดินราคาถูกๆนะคะ แปลงเล็กๆกระทัดรัดซื้อไว้อยู่อาศัยเอง หรือว่าจะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรก็ถือว่าตรงนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่ดินของเรานะคะ ตรงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สิบ เมตร ทุกคนอยากได้ที่ดินบรรยากาศดีๆร่มรื่นแบบนี้ รีบๆมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันเลยนะคะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะไปยืนจากด้านท้าย แล้วก็จะแพลนกลับมานะคะ ด้านนี้ให้ทุกคนได้ชมกัน ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่มีการครอบครองเป็นที่ดินโฉนดเหมือนกัน แต่ว่าเจ้าของเนี่ยปลูกเป็นป่า เป็นต้นกันเกราเหมือนกันนะคะ นี่ทำให้บรรยากาศในที่ดินของเราเนี่ยร่มรื่นไปด้วยนี่เลยเห็นไหม อันนี้คือของเพื่อนบ้านไม่เกี่ยวนะคะ ถนนของเราก็จะสิ้นสุดอยู่แค่นี้ ตรงที่จอดรถอยู่เนี่ยอยู่ในตำแหน่งแปลงที่สิบ อันนี้ก็คือมีเจ้าของทั้งหมดแล้วนะคะ ส่วนแปลงนี้ก็จริงๆแล้วมีเจ้าของซื้อจากโครงการไปแล้วนะคะ แต่ว่าขายอยู่ในราคาเดิมที่เคยซื้อไปเพราะว่าเจ้าของจำเป็นนะคะ เร่งรีบเร่งด่วนต้องการใช้เงิน เลยขายในราคาเดิมนะคะ ยอมขาดทุนในเรื่องของค่าโอนภาษีในเรื่องของค่านายหน้าต่างๆ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้ลูกค้าโอได้ในที่ที่แบบว่า ราคาถูกๆในเวลาที่เหมาะสมไปเดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายแปลงกันนะคะ ทุกคน ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะออกมาอยู่ท้ายแปลงแล้วนะคะ ด้านท้ายแปลงเนี่ยเห็นไหมมองเห็นวิวเขา ตรงนี้คือจะเป็นคือดั้งเดิมของพื้นที่ตรงนี้มีอยู่ทั้งหมดสิบแปลง แต่ว่าแปลงที่เราขายต่ออีกรอบหนึ่งนะคะ ที่เจ้าของขายเนี่ย เนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวานะคะ ซึ่งอยู่ในตำแหน่งแปลงที่เก้านี่คือแปลงที่สิบที่เจ้าของนะคะ ได้มีการถมไว้แล้วประมาณ สามสิบ ห้าสิบเซนติเมตรได้นะคะ ส่วนของเราเนี่ยเตี้ยกว่านะคะ เราสามารถที่จะถมเพิ่มเติมหรือว่าจะขุดดินนะคะ ขุดบ่อถมดินก็ได้ หรือจะซื้อดินมาถมก็ได้ หรือจะสร้างบ้านแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าสร้างแบบนี้ก็แนะนำให้สร้างแบบทรงสูงไปเลย พื้นที่ตรงนี้เงียบสงบบรรยากาศดีมากๆเลย ตอนนี้ออกมายืนอยู่ด้านท้ายแปลงนะทุกคน ทุกคนจะเห็นคือนี่ นี่คือต้นกันเกลานะคะ ทั้งหมดเลย ส่วนด้านหน้าฝั่งตรงข้ามที่โอภาชมคือเป็นเหมือนสวนป่านะคะทำให้เราเนี่ยได้อยู่ในธรรมชาติอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ฟังเสียงธรรมชาติ ฟังเสียงนก เสียงนก เสียงกา เสียงกบ เสียงเขียดนะคะ ก็รู้สึกผ่อนคลายไปกับการที่เราทำงานมาเหน็ดเหนื่อยทุกวันทุกเดือนนะคะ วันหนึ่งเราได้มาอยู่ในธรรมชาตินะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายไปแบบธรรมชาตินะคะ หลักเขตหลักหมุดตรงนี้เห็นไหมชัดเจนมากๆเลยนะคะนี่ นี่จากตรงนี้นะคะไปด้านท้ายก็กว้างอยู่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เมตรนะคะ นี่อยู่นี่เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเลย ตรงนี้จะเป็นที่ดินของเพื่อนบ้านนะไม่ได้เกี่ยวกับเราให้ดูตรงนี้ค่ะ เสานะคะ ตรงนี้ตรงโคนเสาเนี่ยจะมีหลักหมุดอยู่นะคะ ของเราจะมีร่องน้ำเวลาฝนตกน้ำก็จะไหลผ่านลงคลองไปนะคะ ตามธรรมชาติแบบนี้เลย มีต้นไผ่ของเพื่อนบ้านสามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะ เพราะว่าล้ำมาอยู่ในที่เราก็ถือว่าเป็นของเรานะคะร้อยตารางวาพร้อมโอนโฉนดคุดแดง มีต้นกันกราวหนึ่งสองนะคะ ที่อยู่ในที่ของเราที่เราสามารถใช้ประโยชน์ร่มเงาต่างๆได้นะคะ นี่คือเพื่อนบ้าน นี่คือชุมชนนะคะ ตรงนี้นี่เลย อ่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะการพาชมก็น่าจะประมาณนี้เลยเนาะตอนนี้ผมยืนอยู่ด้านท้ายก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทุกคนจะเห็นสภาพบรรยากาศรอบๆทั้งหมดเลยเนาะร้อยตารางวาราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทรวมทุกอย่างให้แล้วนะคะ ที่นี่คือตำบลโคกกรวดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก โดยเรื่องของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่ผมพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ